เชฟมือดีมีชื่ออานเจโล ดุจร่มโพเป็นที่พึ่งซึ่งทุกหมู่ อัธยาศัยดีไมตรีจิตชนทุกผู้ เป็นที่รู้นามว่าปะป๊าแล ใจโอบอ้อมอารีมีแต่ให้ คนใกล้ไกลไหนไหนใจแน่วแน่ ตลอดถึงสัตว์น้อยใหญ่ไม่ผันแปร เป็นคนจริงคนแท้มีแต่ให้ นึกถึงท่านวันที่อยู่คู่เคียงกัน เคยสุขสันต์หรรษาหน้าแจ่มใส ขาดช่วยเหลือมีแบ่งปันทานมัย สุดอาลัยท่านไปจากพรากแดนไกล ยามเมื่อป่วยร่วมด้วยช่วยดูแล ยามย่ำแย่ร่วมด้วยช่วยยืนได้ ยามเมื่อจากร่วมด้วยส่งบุญญมัย ยามไหนไหนไม่ทิ้งกันถึงวันนี้ ขออธิษฐานตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้เต็มที่ นำบุญนำบุญ นำบุญศีลบุญทานภาวนาวิธี น้อมส่งที่อานเจโลฟาโรคืนนี้แล ลำดับนี้ขอรับเกียรติเรียนเชิญ คุณชมัยพันธ์โบทภริยากงสุลกิติมศักดิ์ฝรั่งเศสประจำจังหวัดเชียงใหม่ ได้จุดธูปเทียนบูชาตู้พระพิธรรม ขอเรียนเชิญครับ